รับถูกนะคะ แต่ก็ลูกน้องก็แบ่งๆกันไป ได้ค่าตัวไม่เต็มค่ะ แต่มายกับเจม เราบอกว่าไม่ต้องมาหรอกนะมันไกลป้าใหม่ก็เกรงใจเจมไงเพราะว่าค่าตัวมันได้ไม่เต็มกันอย่ามาเลย แต่เราก็สั่งคนนู้นคนนี้ไม่ต้องมา แต่ปรากฏว่า เจมกับมายมาค่ะ แล้วก็เล่นฟรี ช่างเป็นคนที่ประเสริฐเลิศล้ำซะจริงๆ อะไรนะคะ ช่วยค่าเหล็กดัด3 เท่าอุ้ยคุณบุญทิพย์จริงเหรอคะเนี่ย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะโหขอบคุณมากค่ะ โอ้ย ซึ้งใจมากเลย นี่ไม่ได้มาขอใครนะคะ มาเล่าให้ฟังมาให้ดูว่าเราทำอะไรเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง แบบไลฟ์แต่ยูโรลิเกลิเกไง ก็เลยมาไลฟ์แบบนี้บ้าง ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณคุณบุญทิพย์ค่ะ ออกให้ลูกชายใช่ไหมเนี่ย <laughs> ขอบคุณค่ะ โดนไป13ใบเท้าได้แล้ว3โอ้ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ออกให้ลูกชายใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไหมจ๊ะแม่จ๋า แม่บุญทิพย์ แสดงว่า <laughs> ทนฟังไม่ไหวบ่นไม่ได้ ออกให้หนูดีกว่า แม่ยังได้ราคาถูกกว่าบ้านหนูติดสูตรลำไย ยัง15,000เลยโอ้โห อันนี้มันน้อยอ่ะ มันแค่4 บานนี่4 บานกับ1 บานห้องน้ำเพราะว่า เรากลัวว่าหนูไม่ค่อยได้อยู่ไงเดี๋ยวของหาย คอมที่เล่นเกมอะไรเงี้ย แล้วสวยเลยนะ เพราะว่าแม่ติดให้ลายเดียวกับรั้วเนี่ย รั้วเป็นสีนี้ ขอบคุณโอ้โหให้3 ใบเทาเลยขอบคุณค่ะ นี่ไม่ได้ขอนะคะเล่าสู่กันฟังสนุกสนุก ขอบคุณมากค่ะ แม่บุญทิพย์ช่วยค่าเหล็กดา3 ใบเทา สงสัยเห็นบนหนู <laughs> ออกแทนลูกชายใช่ไหมจะขอบคุณนะคะ และติดสวยซะด้วยนะ แม่ใหม่เลือกเอง คุณนุขัดไม่ได้ค่ะ เพราะเราชอบลายนี้ ว่าสวยนะ สวยไหมจ๊ะลายเนี้ย โอเคไหม มันเข้ากันดีนะ ขอบคุณนะจ๊ะได้3 ใบแล้ว คนรักกฤษดามากมาย ไม่รักได้ไงแม่บ่นบ่นบ่น <laughs> แม่บ่นก็เลยต้องให้ดิ สวยนะคะ มันเข้ากับรั้วด้วยไง ขยับกระบะเข้ากระบะก็ไม่ค่อยได้ใช้ กระบะอีกคันนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้ด้วย